หลังจากที่อาจารีนั้นเธอได้รู้ว่าเอมจิตติดต่อกับอาทิตย์เธอจึงต้องการจะแอบหนีไปที่เชียงใหม่เพื่อไปพบเจอกับอาทิตย์เพื่อจะถามเกี่ยวกับความลับเบื้องหลังของนภาหรือฟ้านั่นเองเธอจึงมาบอกกับหมอวานว่าเธอนั้นจะต้องเดินทางไปปฏิบัติธรรมสามวันสองคืนแต่หมอวันนั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่เชื่อเธอขณะที่หมอรีกำลังจะเดินทางไปป้านวลก็มาถามกับหมอรีไปว่าวันก่อนที่บอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วยวันนี้ยังอยากคุยอยู่หรือเปล่าถ้ามีอะไรก็ให้รีบบอกเธอหมอรีจึงบอกกับป้านวลไปว่าฝากป้านวลนั้นดูแลน้องของขวัญด้วยขณะนั้นเองหมอวันก็เดินเข้ามาพอดีและเขาก็พาหมอรีออกไปข้างนอกเพื่อจะไปส่งหมอรีไปปฏิบัติธรรม หมอวันจึงถามกับหมอรีไปว่าจะให้เขานั้นมารับกี่โมงแต่หมอรีก็บอกว่าเดี๋ยวเธอน่าจะเป็นคนโทรบอกเองหมอวันจึงย้ำกับหมอรีก่อนที่เธอจะลงไปจากรถว่าให้หมอรีนั้นกินยาตามที่เขาบอกด้วยหลังจากนั้นหมอรีก็เดินลงไปจากรถซึ่งเธอนั้นก็ลุ้นว่าหมอวันจะจับได้หรือเปล่าว่าเธอนั้นโกหกหมอวันเขาก็ไม่ได้ไว้ใจหมอรีเขาจึงโทรไปที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนั่นและถามว่าวันนี้มีคอร์สปฏิบัติธรรมสามวันสองคืนหรือเปล่าซึ่งที่ศูนย์ก็บอกว่ามีจริงๆเขาพยายามถามว่ามีรายชื่อของหมอรีอยู่ในนั้นหรือเปล่าแต่ว่าทางศูนย์ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลของผู้ที่มาปฏิบัติธรรมได้หลังจากนั้นเขาวางสายแล้วก็โทรไปหาใครบางคนที่มีชื่อว่าเดียวและเขาต้องการจะไปพบขณะนั้นเองหมอรีเธอก็พยายามเดินไปเรื่อยๆเพื่อที่จะหลบไปให้หมอวันนั้นขับรถออกไปจากตรงนี้ขณะนั้นเองมีผู้ที่มาปฏิบัติธรรมและนั่งแท็กซี่เข้ามาหมอรีเธอจึงรีบวิ่งไปโบกแท็กซี่คันนั้นเป็นจังหวะเดียวกันกับที่หมอวันขับรถวนกลับมาเพราะเขานั้นต้องกลับรถออกไปจากปากซอยที่เดิมแต่เขานั้นก็ไม่ทันได้เห็นหมอรีขึ้นไปบนรถแท็กซี่เพราะว่าเมื่อหมอรีขึ้นมาบนรถแท็กซี่ได้เธอก็หลบหมอวันไม่ให้หมอวันนั้นเห็นหมอวันที่ไม่ได้เห็นหมอรีและคิดว่าหมอรีเข้าไปแล้วเขาจึงขับรถออกไป หลังจากนั้นหมอรีเธอก็เดินทางมาที่เชียงใหม่เพื่อมาพบกับอาทิตย์และเรื่องราวก็ตัดมาที่หมอวันเขามาพบกับคนที่มีชื่อเดียวซึ่งเดียวนั้นคือทนายความของหมอรีนั่นเองหมอวันนั้นได้บอกกับทนายความเดียวว่าช่วงนี้อาการของหมอรีไม่ค่อยดีเธอมีอาการซึมเศร้าอย่างหนักและถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมีเหตุฉุกเฉินหมอรีนั้นได้จากไปกระทันหันเขาเกรงว่าจะมีปัญหาเรื่องสมบัติของหมอรีเพราะว่าเขาต้องการให้สมบัติทั้งหมดนั้นเป็นของน้องของขวัญกลัวว่าน้องสาวต่างแม่อย่างเอมจิตจะมาวุ่นวายกับทรัพย์สมบัติก็เป็นได้เขาจึงอยากจะปรึกษาทนายเรื่องที่ว่าจะให้เขานั้นเป็นคนดูแลทรัพย์สมบัติทั้งหมดนี้แทนน้องของขวัญถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่น้องของขวัญนั้นบรรลุนิติภาวะเขาจะโอนคืนทั้งหมดให้กับน้องของขวัญเลยแต่ว่าทนายความก็บอกว่ายังไงก็ตามก็ต้องได้รับความยินยอมจากหมอรีก่อนเพราะว่าพ่อของหมอรีได้ระบุเอาไว้ในพินัยกรรมซึ่งแผนการของหมอวันก็ไม่เป็นไปตามอย่างที่เขานั้นคาดเอาไว้ เขาจึงเอาสัญญาออกมาที่อ้างว่าเป็นลายมือของหมอรีให้กับทนายเดียวและบอกให้ทนายเดียวนั้นไปช่วยร่างสัญญานี้ขึ้นมาหน่อยหลังจากนั้นหมอวันที่กำลังกลับเขาก็นึกถึงฟ้าขึ้นมาและนึกถึงคำพูดของฟ้าที่บอกกับเขาว่าฟ้าจะยอมทำทุกอย่างเพื่อหมอวันหมอวันจึงโทรไปหาฟ้าและบอกว่าให้เรามาเจอกันที่เดิมเขามีเรื่องจะคุยด้วยและเรื่องราวก็ตัดไปที่หมอรีเธอได้มาเจอกับอาทิตย์ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเธอได้ถามกับอาทิตย์เกี่ยวกับเรื่องของฟ้าหรือนภาอาทิตย์จึงเล่าย้อนไปเมื่อแปดปีก่อนเขาได้รับนภาเข้ามาทำงานเธอเป็นคนทำงานเก่งมากๆถึงแม้ว่าเธอนั้นจะหน้าตาไม่ได้สะสวยอะไรแต่หลังจากนั้นเขาก็สังเกตว่านภานั้นมีอาการแปลกๆเธอชอบไปโมเมว่าผู้ชายคนโน้นคนนี้ชอบเธอเพียงเพราะว่าเขานั้นมาทำดีด้วยจนเธอนั้นมีเรื่องตบตีกับพนักงานในบริษัทเพราะเธอไปยุ่งกับผู้ชายคนอื่นที่มีเจ้าของอยู่แล้วและหลังจากนั้นนภาเธอก็มาบอกว่าเธอกำลังคบอยู่กับหมอคนหนึ่งซึ่งตัวของอาทิตย์เขาก็ไม่ได้เชื่อจนวันหนึ่งที่นภานั้นตั้งท้องขึ้นมาและนภาก็ไปฝากครรภ์ซึ่งคนที่เป็นหมอรับฝากครรภ์ของนภาก็คือหมอรีนั่นเองซึ่งหลังจากนั้นอาการของนภานั้นก็เริ่มกำเริบขึ้นแล้วก็โวยวายในที่ทำงานว่ามีคนมาแย่งสามีของเธออาทิตย์จึงให้นภานั้นพักงานไปก่อนและเขาก็ไม่ได้ติดต่อกับเธออีกเลยจนกระทั่งทางโรงพยาบาลนั้นโทรมาหาเขาและบอกกับอาทิตย์ว่าตอนนี้นภาอยู่ในโรงพยาบาลซึ่งเธอนั้นเพิ่งเสียลูกไปจากการที่ว่าคุณหมอนั้นจ่ายยาผิดและนภาก็ไม่มีเงินจ่ายค่ายาเลยอาทิตย์จึงเป็นธุระแล้วก็ไปจัดการให้และเขาก็รับนภานั้นออกมาจากโรงพยาบาลซึ่งอาทิตย์นั้นก็รับนภาเข้ามาอยู่ด้วยเพราะว่าเธอไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่าห้องจนถูกไล่ออกมาซึ่งหลังจากนั้นนภาอาการเธอก็แย่ลงเรื่อยๆเพราะเธอนั้นซึมเศร้าแล้วก็ร้องไห้และยังคงพร่ำเพ้อถึงลูกที่เธอนั้นเสียไปอาทิตย์จึงชวนให้นภานั้นกลับไปทำงานแล้วก็ให้กำลังใจเธอแต่นภาที่คิดว่าหมอรีนั้นเป็นคนทำเธอยังคงแค้นอยู่ในใจหลังจากนั้นนภาเธอก็กลับมาทำงานได้ปกติแต่เธอก็ยังมีอาการเหม่อลอยแล้วก็ยังคงเศร้าอยู่เหมือนเดิมต่อมาไม่นานจู่ๆนภาที่อยู่บ้านเดียวกับอาทิตย์เธอก็เข้ามาในห้องนอนของอาทิตย์และเธอก็ถอดเสื้อคลุมของเธอออกหลังจากนั้นเธอก็มาคลอเคลียร์อาทิตย์ซึ่งชายหญิงที่อยู่คู่กันทั้งสองคนก็ได้สบายเฮกันอย่างเมามันทีแรกอาทิตย์ก็ว่าจะไม่ได้จริงจังอะไรแต่หลังจากนั้นเมื่อนภาเธอดีกับอาทิตย์มากๆเขาก็เลยคิดว่าเขาน่าจะจริงจังแต่นภาเธอก็มาขอเงินเขาค่อยๆไปทำสวยเรื่อยๆตอนแรกเขาก็ให้ยืมไปเพราะว่าเขานั้นไม่ได้คิดอะไร หมอรีเธอจึงขอดูรูปที่อาทิตย์นั้นพกมาด้วยซึ่งอาทิตย์มีรูปของนภาในตอนที่เธอนั้นมาสมัครงานซึ่งรูปนั้นก็ทำให้หมอรีนั้นจำได้ว่าเป็นนภาคนเดียวกันที่ไปฝากครรภ์กับเธอหลังจากนั้นอาทิตย์ก็ได้เอารูปในโทรศัพท์ให้กับหมอรีได้ดูอีกซึ่งเมื่อเธอเลื่อนไปเรื่อยๆก็ได้เจอกับรูปที่นภาเธอถือมีดอยู่อาทิตย์จึงบอกไปว่านั่นเป็นรูปในวันสุดท้ายที่เขาได้เจอกับนภาเป็นวันที่นภาเขาขโมยเงินของเขาไปถึงสามล้านบาทอาทิตย์นั้นสงสัยเขาจึงอยากจะลองใจในวันนั้นเขาแกล้งบอกกับนภาไปว่าเขาจะต้องไปกรุงเทพสามวันและเขาก็แอบกลับมาที่บ้านและได้เห็นว่านภาเธอเข้ามาในห้องของเขาแล้วก็เปิดตู้เซฟเอาเงินใส่กระเป๋าไปและกำลังจะหนีแต่อาทิตย์ก็กลับเข้ามาเจอซะก่อนเขาจึงถามไปว่าทำไมนภาถึงทำแบบนี้เขายอมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่านภาต้องการอะไรเขาก็ให้ได้ทุกอย่างแต่นภาก็บอกว่าสิ่งที่เธอต้องการอาทิตย์ให้เธอไม่ได้หรอกนภาจึงผลักอาทิตย์และเธอก็พยายามจะวิ่งหนีออกจากบ้านแต่อาทิตย์ก็ผลักนภาล้มแล้วก็มาดึงกระเป๋าเงินออกไปนภาเธอได้รับบาดเจ็บเธอจึงใช้จังหวะนั้นหยิบมีดคัตเตอร์ขึ้นมาและเธอก็พุ่งตรงไปทำร้ายอาทิตย์ที่กำลังดูเงินในกระเป๋าอยู่อาทิตย์จึงถามกับนภาไปว่าทำไมนภาถึงทำแบบนี้หลังจากนั้นนภาเธอก็เดินไปเอามีดคัตเตอร์ของเธอนั้นไปตัดสายโทรศัพท์บ้านแล้วก็ปาโทรศัพท์ของอาทิตย์ทิ้งและนภาก็หยิบกระเป๋าเงินแล้วก็วิ่งหนีออกจากบ้านไปเลยซึ่งนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ณปัจจุบันอาทิตย์เขาเดินขากระเพกเพราะว่าหลังจากที่เอ็นนั้นถูกต่อแล้วแต่มันก็ยังใช้งานได้ไม่ปกติจนเขาไม่สามารถวิ่งหรือเล่นกีฬาแรงๆได้เมื่อเวลาผ่านไปอาทิตย์ก็คิดว่าไม่ได้ติดใจอะไรแต่เขานั้นก็ยังคงคาใจว่านภานั้นทำแบบนั้นทำไมอาทิตย์จึงบอกว่าถ้าต้องการให้เขานั้นไปเป็นพยานเขาก็ยินดีแต่หมอรีบอกว่าเธอกำลังรวบรวมหลักฐานอยู่เพราะว่าเหตุการณ์ที่เธอได้เจอมาอาจจะไม่ใช่นภาคนเดียวที่ร่วมมือทำร้ายเธอและเรื่องราวก็ตัดมาที่ฟ้าหรือนภาที่หมอวันนั้นมาเจอซึ่งหลังจากที่ทั้งสองคนนั้นทำการสปาเดเฮกันอย่างเมามันเสร็จเรียบร้อยหมอวันก็พูดถึงไฟที่ด้านหลังของนภาและบอกว่าเมื่อเขานั้นเห็นไฟนี้เขานั้นนึกถึงผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่เขานั้นรักเขานั้นเสียใจมากๆเลยเขากับเธอนั้นเคยมีลูกด้วยกันแต่จู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็มาเสียลูกไปเพราะการจ่ายยาผิดของหมอคนหนึ่งในตอนที่เขานั้นรู้เรื่องเข้าเขาก็อยากจะมาหาเธอแต่ว่ามีคนคนหนึ่งสั่งให้เขาไม่ให้มาขู่เขาว่าถ้าเกิดว่ามาจะเปิดโปงเรื่องของเขาที่แอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนไข้จะทำให้เขานั้นถูกยึดใบประกอบวิชาชีพนภาจึงถามไปว่าคนคนนั้นคือใครใครเป็นคนห้ามหมอวันหมอวันจึงบอกไปว่าคนนั้นคือหมอรีและเรื่องราวก็ตัดกลับมาที่หมอรี เธอกลับมาที่โรงแรมและเธอกำลังทบทวนกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเรื่องราวตัดกลับมาที่หมอวันหมอวันนั้นพูดพร่ำเพ้อไปเรื่อยๆว่าเขานั้นรักนภามากๆและเขาก็ไม่อยากจะเสียนภาไปทั้งๆที่เขานั้นมีลูกกับเธอแล้วและเรื่องราวก็ย้อนไปเมื่อเจ็ดปีก่อนในวันที่หมอรีกับหมอวันเริ่มกำลังคบกันหมอรีเคยบอกกับหมอวันไปว่าเธอนั้นมีเงินทุนอยู่ก้อนหนึ่งเธออยากจะเปิดคลินิกเป็นของตัวเองเป็นคลินิกแม่และเด็กหมอวันจึงบอกไปว่างั้นรับจิตแพทย์หนุ่มคนหนึ่งไปเป็นหมอในคลินิกอีกคนหนึ่งได้ไหมแต่หมอรีก็บอกไปว่าเธออยากให้หมอวันมาเป็นหุ้นส่วนกับเธอมากกว่าและเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบันหมอรีที่โทรไปหาหมอออยให้หมอออยนั้นช่วยอะไรบางอย่างหมอรีเธอต้องการจะรู้ว่าในปีห้าแปดถึงปีห้าเก้าช่วงนั้นใครเป็นเซลล์ที่ขายยาให้กับที่โรงพยาบาลซึ่งหมอออยก็รับปากจะช่วยหมอรีเรื่องราวตัดมาที่หมอวันซึ่งเขานั้นทำเป็นไม่รู้ว่าฟ้านั้นคือนภานภาจึงถามไปว่าถ้าเกิดว่านภาอยู่ตรงนี้หมอวันอยากจะพูดอะไรกับเธอหมอวันจึงบอกไปว่าเขานั้นรักนภาและอยากจะพานภานั้นไปอยู่ด้วยกัน และจะได้มีลูกอย่างที่นภานั้นต้องการเพราะว่านภานั้นเป็นคนรักเด็กเมื่อฟ้าได้ยินเช่นนั้นเธอถึงกับร้องไห้ออกมาแล้วก็บอกกับหมอวันไปว่าและถ้าเกิดว่านภาคนนั้นเธอไม่สามารถมีลูกได้อีกแล้วล่ะเพราะหลังจากเหตุการณ์ที่เธอนั้นเสียลูกไปเธอก็ไม่สามารถมีลูกได้อีกเลยหมอวันนั้นถึงกับงงเพราะเขาไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนหรือไม่เขาก็อาจจะรู้สึกผิดที่เขานั้นทำให้นภานั้นไม่สามารถมีลูกได้ เขาจึงแกล้งพูดไปว่านี่ฟ้าคุณพูดอะไรฟ้าจึงยอมรับกับหมอวันไปตรงๆว่าเธอนั้นคือนภาและเธอก็อยู่ตรงนี้แล้วเธอดีใจมากๆที่หมอวันนั้นรักเธอซึ่งหมอวันนั้นก็ตีเนียนทำเป็นดีใจที่เขานั้นได้พบกับนภาอีกครั้งหนึ่งทั้งสองคนนั้นกอดกันอย่างมีความสุขหลังจากนั้นหมอวันก็มาสะกดจิตนภาและบอกกับนภาไปว่าคนที่ทำให้นภานั้นเป็นแบบนี้นั่นคือหมออาจรีนั่นเองและเรื่องราวก็ตัดมาที่หมออาจรีและเธอก็โทรไปหาทนายเดียวซึ่งทนายเดียวนั้นก็ถามว่าเธอนั้นเปลี่ยนเบอร์ใหม่หรอส่วนสัญญาที่หมอรีนั้นให้เขาทำเขาทำนั้นใกล้เสร็จแล้วซึ่งหมอรีนั้นก็งงมากว่าเธอนั้นให้ทำสัญญาอะไรทนายเดียวจึงบอกไปว่าก็สัญญาที่จะมอบอำนาจให้หมอวันนั้นเป็นผู้ดูแลทรัพย์สินทั้งหมดของหมอรีซึ่งหมอรีเมื่อได้ยินเช่นนี้เธอถึงกับอึ้งไปเลยที่รู้ว่าหมอวันนั้นทำแบบนั้นเธอจึงบอกกับทนายไปว่าถ้าเกิดว่าทนายเดียวนั้นทำเสร็จแล้วก็ให้ส่งมาให้เธอนั้นตรวจสอบก่อนและหมอรีเธอก็ไปที่ร้านขายยาแห่งหนึ่งจนได้เจอกับเภสัชที่มีชื่อว่าดา ดาเธอจำหมอรีได้แม่นเพราะเธอนั้นเคยทำงานที่โรงพยาบาลที่หมอรีนั้นเคยอยู่หมอรีจึงอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของหมอวันดาจึงเล่าให้ฟังว่าก่อนที่หมอวันจะคบกับหมอรีอย่างเปิดเผยเธอกับหมอวันนั้นเคยคุยคุยกันอยู่ตอนแรกเธอก็คิดว่าหมอวันจะมาจีบเธอหมอวันนั้นชอบมาถามเกี่ยวกับเรื่องยาว่ายาตัวไหนใช้ทำอะไรได้บ้างและยาตัวไหนถ้ากินคู่กันจะมีผลข้างเคียงอะไรบ้างแต่หลังจากนั้นหมอวันก็หายไป แต่จู่ๆเขาก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอายาชนิดหนึ่งมาให้กับดาได้ดูและถามว่ายาตัวนี้มันมียาชนิดไหนบ้างที่ลักษณะคล้ายๆกันแต่ส่งผลที่รุนแรงกว่าซึ่งเธอก็บอกกับหมอวันไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไรแต่หลังจากนั้นเธอก็ได้มารู้ข่าวว่ามีคนไข้ของหมอรีที่เสียลูกไปเธอจึงได้รู้ว่านั่นเป็นฝีมือของหมอวันจากการสลับยานั่นเองขณะนั้นเองลูกชายของดาก็เดินเข้ามาซึ่งเมื่อหมอรีได้เห็นหน้าลูกชายของดาเธอก็นึกถึงหมอวันเพราะว่าเด็กน้อยคนนี้หน้าตาเหมือนหมอวันเลยเธอจึงถามกับดาไปว่าเด็กคนนี้คือลูกของหมอวันใช่ไหมซึ่งดาก็บอกว่าใช่หลังจากที่เธอนั้นท้องกับหมอวันหมอวันนั้นก็รีบหนีไปกรุงเทพเธอจึงต้องลาออกจากโรงพยาบาลเพื่อมาเปิดร้านขายยาที่นี่คนเดียวหลังจากนั้นอาจารีเธอก็รวบรวมหลักฐานทั้งหมดและก็เดินทางกลับมาที่กรุงเทพและก็ตรงกับเวลาที่หมอวันมารับเธอจากสถานที่ปฏิบัติธรรมพอดีอาจารีนั้นเธอได้พูดในใจว่าถ้าหมอวันต้องการให้เธอนั้นเป็นคนเดิมคนที่เสื่องซึมและทำทุกอย่างอย่างที่หมอวันนั้นต้องการเธอจะเป็นคนคนนั้นให้และเรื่องราวโฉมโฉดใน อี พี ที่เก้าก็ได้จบลงซึ่งใน อี พี นี้นะครับผมต้องบอกว่าเป็นการเปิดเผยความลับเนี่ยได้แบบช็อกมากๆนะครับยิ่งในซีนที่รู้ว่าฟ้าหรือนภาเธอไม่สามารถมีลูกได้อีกตรงนี้เนี่ยเมื่อผมได้ฟังแล้วโอ้โหผมรู้สึกว่าจากการที่หมอวันต้องการให้ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยไม่สามารถมีอะไรมาเหนี่ยวรั้งเขาไว้ได้เขาถึงกับทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งไม่สามารถมีลูกได้ตลอดชีวิตซึ่งถ้าเป็นคนจริงๆก็ต้องบอกว่าหมอวันนี่เลวมากๆเลยนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยหมอรีเธอรวบรวมหลักฐานทั้งหมดไว้ได้แล้วเธอจะต้องไปจัดการกับหมอวันในเร็ววันนี้นะครับมาร่วมรู้กันไปว่าใน อี พี ต่อๆไปหมอวันจะได้เจอกับอะไรเนื้อหาในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่ง